วันพฤหัสทุกวันพฤหัสต่อจากนี้ไปนะคะผู้ที่จะมาให้ข้อมูลความรู้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะก็คือจะเป็นนักลงทุนอิสระนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขียนหนังสือที่ต้องเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมามากนะคะนั่นก็คือคุณภาววิทย์นะคะกลิ่นประทุมนั่นเองหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาและก็รู้จักดีนะคะสวัสดีค่ะคุณภาวิทย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ฟังสองสไตล์
ครับ ก็ดีครับฟังดูก็แตกต่างแตกต่าง
เนอะ นะเผื่อคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไม่กล้าเสี่ยงอ่ะฉันอยากลงทุนหุ้นที่ปลอดภัยอยากได้ปันผลก็อีกแบบหนึ่งเนาะก็ซื้อดักตั้งแต่เดือนกุมภาไป
ครับ ครับ
เขาไปจ่ายอีกทีเมษาระหว่างทางถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ปันผลด้วยได้กำไรจากส่วนต่าง
จริงๆผมว่าแนวที่สองนี่ safe เหมือนกันนะครับเล่นหุ้นที่ปันผลดี
ค่ะ ค่ะ
เพราะยังไงเราก็ได้ปันผลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คุณวรวิทย์เองคุณภาวิทย์เองก็ต้องบอกเลยว่ามีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์เรื่องราวของการลงทุนจนกระทั่งเป็นตัวอะไรนะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊ก
อ๋อครับ
ที่ได้รับความสำเร็จได้รับความนิยมจากนักลงทุนทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะคะที่สนใจในเรื่องราวของการอ่านเป็นความรู้นะคะก็ติด
ครับ
The Best Seller เหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องราวการลงทุนนะคะเผื่อคุณผู้ฟังที่ฟังตอนนี้แบบเอ๊ะเขาลงทุนกันยังไงค่อยๆกินค่อยๆมีปันผลกันยังไง
ครับ
ก็สามารถ ที่จะมาติดตามในเรื่องราวของทางด้านหนังสือเบื้องต้นนะคะรวยหุ้นหมื่นล้านแกะรอยหยักสมองใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ไม่รู้แกรวยหมื่นล้านหรือยังนะต้องถามต่อนะ
โอ้โหมีคนถามเยอะ
ค่ะค่ะค่ะเป็นแรงบันดาลใจแบบไหนถึงมาเขียนรวยหุ้นหมื่นล้านตรงนี้คะ
จริงๆนะครับเล่มแรกเนี่ยไม่ได้เขียนรวยหุ้นหมื่นล้านอย่างเดียวเราบอกรวยหุ้นหมื่นล้านแบบบัฟเฟตต์
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะวอร์เรน
แล้ว
บัฟเฟตต์ค่ะ
แต่ที่พิมพ์เนี่ยพิมพ์สะกดชื่อบัฟเฟตต์ผิด
อ๋อค่ะ
กลายเป็นบุฟเฟ่
<laughs>
พอพิมพ์ขั้นต่อไปก็เลยบอกว่างั้น เอาออกแล้วกัน
ปรับเลย ค่ะ
เอาบัฟเฟตออกก็เลยกลายเป็นรวยหุ้นหมื่นล้าน
ทำไมถึงมาเขียนหนังสือคะ
ก็ ผมว่ามันคือจริงๆผมเล่นหุ้นแล้วมันรู้สึกมันค่อนข้างเหงาๆแล้วก็
ค่ะเงาเงา
เขียนบล็อกขึ้นมา
ค่ะ
แล้วบล็อกเผอิญพอเขียนไปแล้วคนติดตามเยอะผมว่าไปประกวด
ค่ะ
Thailand Blog Award แล้วก็ได้รางวัล
ค่ะ อ๋อ
Most Popular Vote ของ Business Blog
อืมอืมค่ะ
ครับ ของ Thailand Blog Award นะครับใน 2 ปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
ปีนี้ก็เอาเข้าประกวดก็ได้รางวัลปีนี้ได้ที่ 2แพ้เมา
ค่ะ
Investor เขา
อ๋อ
ครับ <laughs> ก็
มีคนตามตลอดเลย
โอ้ในบล็อกตอนนี้มี เกือบจะล้านคลิกแล้วครับ
อ๋อค่ะคุณผู้ฟังลองไปคลิกดูกับเขากันแล้วกันนะ
ครับครับ คลิกดูคลิกดู
ค่ะแนวการลงทุนแนวการแนะนำของคุณภวิทย์เองเป็นแนวไหนคะ
ก็เริ่มต้นผมจะจริงตัวผมเองเนี่ยผมเริ่มจาก VI คือผมศึกษาหุ้นจริงๆผมทำงานธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วก็
ค่ะ
เวลาว่างเราก็ศึกษาธุรกิจไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จังหวะดีก็ช่วงปีที่ปี 2008 ช่วงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันแย่ค่อนข้างแย่นะครับแต่พื้นฐานจริงๆมันไม่ได้แย่ตาม
ค่ะ
นะครับ ก็นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเข้ามาเริ่มเขียนบล็อกจริงจังแล้วก็ลงทุนโฟกัสใน
ค่ะ
VI
อืม
นะครับ ซื้อแล้วถือยาว
ซื้อยาตอนปี 2008
2008 กลายเป็นว่าหุ้นที่เขียนไว้ในหนังสือตอน
ค่ะ
2008 มันขึ้นกันไม่รู้เป็นเท่าตัวหมดแล้ว
เยอะเปล่าคะที่แนะนำค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะแนะนำเป็นหุ้นหลักนะครับ อย่างพวกกลุ่มพลังงานอย่างเงี้ยซึ่งก็ตอนนี้ก็เพิ่งพักฐานจบรอบไปนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะที่เงียบไป
ครับ
ปลายปีที่แล้วกลุ่มพลังงานไม่มากันเลย
ครับครับ
พักประมาณนี้แล้วมันจะไปต่อไหมคะ
ก็ตอนนี้ผมว่าจริงๆหุ้นมันมี cycle คือขึ้นและลงถูกไหมครับ
ค่ะ
คือ ถ้าจะพูดในเชิงของรอบของหุ้นเนี่ยมันขึ้นลงเป็นรอบถูกไหมครับ ไอ้หุ้นพลังงานตอนนี้เนี่ยพื้นฐานมันขึ้นไปสุดรอบ ที่แล้วแหละ และตอนนี้คือการปรับฐานลง
เราจะซื้อไหมตอนที่เขาปรับตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถามว่ามันเล่นได้2แบบนะครับบางคนคืออยากซื้อถูกถูกไหมครับอยากซื้อถูกจริงๆก็
ค่ะ
คือเวลาตลาดลงแรงๆคุณก็ทยอยซื้อได้อันนั้นแบบหนึ่งแต่อีกแบบหนึ่งคืออยากซื้อแล้วขึ้นเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราใช้เทคนิคเข้ามาดูได้
อืมค่ะ
ซึ่งอย่างเวลาเนี้ยถามว่าดูซื้อแล้วขึ้นเลยหรือเปล่ามันต้องมาดูชาร์ตกันว่า
ค่ะ
คือจริงมันมีการเบรกเหมือน
กระดกมีกระดกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตามเทคนิคเขาค่ะ
ใช่ครับการ ครับทางเทคนิค
ค่ะ
คือส่วนใหญ่เทคนิคจะซื้อแพงกว่า VI นะครับคือเราต้องซื้อในราคาที่คือเราซื้อขาขึ้นของรอบต่อไปถูกไหมครับ
ค่ะ นั่นคือเทคนิคค่ะ
ใช่ครับใช่แต่นั้นไอ้ช่วงขาลงเราจะไม่ซื้ออย่างระวาง
ค่ะ
trend line ไว้ถ้ามันเบรกเราถึงจะตาม
ค่ะ
ครับเป็นแนวประมาณอย่างนั้น
แนวประมาณนี้ใช่ไหมคะแนวตอนนี้บอกได้ไหมคะตอนนี้มันพันเกือบ1,100ละ
ครับ
ต้องเป็นอะไรคะตอนนี้
ตรงนี้นี่ก้ำกึ่งมาก
ค่ะ
<laughs> คือช่วงนี้เนี่ย
มัน
ถ้าให้มองนะผมว่าเนี่ยตลาดเนี่ยถ้าเราสังเกตมาอย่างคุณบอนดูอยู่ตลอดเนี่ยจะเห็นว่าถ้าหุ้นเล็กๆมาแปลว่าตลาดมันใกล้จะจบรอบ
ค่ะ จบรอบ
พอจบรอบเสร็จมันก็ต้องปรับฐานลงไปเท่าไหร่เราไม่รู้นะครับ
ค่ะ
คือช่วงนี้ถามว่าน่าเข้าไปเก็งกำไรไหมผมว่าเสียวเหมือนกันนะครับถ้าจะเล่นจริงๆมันต้องเล่นเทคนิคช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเล่น break new high ซื้อตามแล้วก็
ค่ะ
let profit run ตามเส้น moving average อะไรพวกนี้ครับที่ถ้าเราจะทำตามรอบนะครับ
อืม
แล้วพอมันหลุดเส้นปั๊บเราออกเลยก็คือเหมือนเขาเรียกตอดกิน
ค่ะ
ครับ
ต่อกินนะคะก็ตอนนี้เองก็เมื่อกี้ดิฉันถามสองท่านไม่ว่าจะเป็นคุณเมฆคุณกันแล้วมาต่อทางด้านคุณภวิทย์คุณแพทย์นั่นแหละว่าเอ๊ะ1,100นี่เอาไงสมมติถ้าเบรกผ่าน1,100ตู้คือหลุด
ครับ
เรียกไม่ใช่หลุดดันขึ้นได้ใช่ไหมคะผ่าน1,100ออกไปอะ
ครับผมว่าดู
อัพ นี้
fund flow เมื่อกี้คุณนิพนธ์พูดเรื่อง fund flow ใช่ไหมครับ
ค่ะคุณกันกับคุณเมฆพูด fund flow คุณนิพนธ์ก็พูดทุกวันค่ะ
อ๋อครับ ครับครับก็จริงๆผมก็ดูชาร์ตของ fund flow เหมือนกันยิ่ง fund flow มีผลมากคือถ้า
ค่ะ
fund เข้าเนี่ย โหมีแต่ชาร์ตแบบคือราคามันจะไปไม่รู้เรื่อง
ค่ะตอนนี้นี่เข้ามาอย่างชาร์ต
นะครับ
fund flow ค่ะ
มันมีโอกาสที่เข้าสูง เพราะว่าที่ดูชาร์ตค่าเงินตอนนี้ค่าเงินเราเริ่มเงินบาทเริ่มแข็ง เวลาค่าเงินบาทแข็งเนี่ย โอกาสที่ฝรั่งจะเข้ามีเยอะ เพราะเขาจะกำไร2เด้งถูกไหมครับ
ค่ะ
คือเด้งแรกคือพอเขาเข้ามาเนี่ยเงินบาทแข็งขึ้นเนี่ยเขาก็ได้กำไรค่าเงิน
ค่ะ อืม
แล้วพอเขาเข้ามาเวลาเข้ามาเขาจะเข้ามาต่อเนื่องเงินทุนเข้ามาอย่างสองรอบที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2008 มีเข้ารอบใหญ่ๆสองครั้ง ครั้งละประมาณ 6 เดือน
ค่ะ
แต่ละครั้งก็ลงเข้ามาประมาณแสนล้าน
ค่ะ
บาท
เข้าทั้งตราสารหนี้เข้าทั้งหุ้น
เข้าอันนี้แต่หุ้นอย่างเดียวเลย
อ๋อหุ้นอย่างเดียวเลย
ที่ผมดูรอบว่าเวลาเขาเข้าติดต่อกันเนี่ย
ค่ะ
ดังนั้นเวลาฝรั่งเข้าติดต่อกันเนี่ยโอกาสที่ตลาดหุ้นจะเบรกไปอีกเลเวลหนึ่งเนี่ยมีสูง ซึ่งตรงนี้เรากำลังลุ้นอยู่ว่าเขาเข้ามาจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่เทรนด์เงินบาทคือตอนนี้เทรนด์มันเริ่มแข็งแล้ว
อืม ถ้าแข็งเล่นมันหมายความกำลังเข้ามา
แปลว่าเงินมันเริ่มเข้ามาครับ
อ๋อค่ะ
แต่เขาอาจจะยังไม่ได้อาศัยเข้ามาในตราสารหุ้นโดยตรง ตอนนี้อาจจะพักอยู่ในหนี้ซึ่งตรงนี้เรายัง
อ่า ตราสารหนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจจะหายอยู่ตรงนั้นก่อนรอจังหวะ
ครับครับ ครับแต่ถ้าเข้าหุ้นก็ไปกันนู่นเลย
ก็เห็นบอกคนไทยกลัวกลัวนะตอนนี้บอกว่า1,100 จุดอะให้เตรียมขายกันอะ ถ้าคิดแนวนี้ถ้าคิดกลับกันอะ
ก็
ถ้านักลงทุนอะอ๋อกลัวขายใช่ไหมซื้อดันซื้อดันเลยได้ไหมคะ
โอ้โหอันตรายเหมือนกัน
<laughs> ไม่มองกลยุทธ์การลงทุนโดยทั่วไปที่เขาคิดกันนะคะ
คือจริงช่วงนี้ผมว่านักเทคนิคนะครับที่ดูเนี่ยเขารอ short มากกว่า
รอ short ใช่ไหมคะ
ครับพวกนักเทคนิคจริงๆเลยเนี่ยที่ดูชาร์ตเนี่ยรอ
ค่ะ
short แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่า ถ้า fund flow เข้าเนี่ย มันจะไม่ลง
เทคนิคก็อาจจะผิดทาง
เทคนิคจริงๆถามว่าคนที่เล่นเทคนิคจริงเนี่ยเขาไม่สนว่าจะไปทางไหน
ค่ะ
เขาแค่ตามชาร์ต
ตามชาร์ตตามทฤษฎี
ครับ ซึ่งผมว่า work นะครับอย่างรอบที่ผ่านมาที่เขาเล็กไปต่ำสุดเนี่ยก่อนจะขึ้นเนี่ยมันมีสัญญาณบอกเสมอว่าตอนนี้ชาร์ตกลับขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องปรับกลยุทธ์เป็นขึ้น
ใช่มันปรับกลยุทธ์ขึ้นตั้งแต่ช่วงตอนช่วงน้ำท่วมแล้วเพราะมันมีสัญญาณของการ divergence ของราคา
อืม
ซึ่งถ้าใครเรียนเทคนิคจะรู้ในส่วนนี้ของการ divergence ของชาร์ต
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันเลย
ค่ะ
target ตรงที่ว่าบางทีเขาวัด target ของรอบเนี่ยตอนนี้มันเลยรอบ target มาแล้วซึ่งคนก็ยังเหมือนกับตอนนี้ก็เริ่มแบบเอ๊ะมันเลย target มาแล้วแล้วทำยังไง
ทำยังไงตรงเนี้ย
ก็ตรงนี้คือถามว่าถ้าใครที่ซื้อมาต่ำๆมันต้อง let profit run ถูกไหมครับ
ก็เอามาทำกำไรบ้าง
ก็ let profit run ก็คือว่าปล่อยให้ราคามันไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันหลุด
ขึ้นไปอ๋อ
moving average เช่นหลุดเส้นค่าเฉลี่ยตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเราอาจจะใช้เส้นเท่าไหร่เช่น10 วัน13 วัน15 วันอย่างเงี้ยถ้าใช้เส้นอย่างเงี้ยแล้วคือพูดง่ายๆว่าเราถ้าเราคุยในเชิงของเทคนิคเนี่ยเราคุยเรื่องของค่าเฉลี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่าเฉลี่ยถ้าราคาวิ่งเหนือเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะก็ปล่อยไป
ตามคณิตศาสตร์แปลว่าอยู่ในขาขึ้นถูกไหม
ขึ้นค่ะ
ง่ายๆแต่ถ้าราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยแปลว่าอยู่ใน
ค่ะ ขาลง
ขาลงครับ
ค่ะ
นั้น
นี่อยู่ขาขึ้นอยู่
ตอนนี้อยู่ในขาขึ้นนะครับก็คือถ้าเป็นนักเทคนิคจริงๆถ้าซื้อมาเนี่ยเขาก็จะ
อืม
let profit run ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหลุดเส้นค่าเฉลี่ยก็จบรอบ
อืม
พอจบรอบก็ออกแต่ถามว่าจบรอบแล้วบางทีโดนหลอกแล้วกลับขึ้นมีไหมมีก็มีเยอะ
มี อย่างนี้จะมีไหมสำหรับประเทศไทยต่อจากนี้
ผมเพราะมีตลอดเวลาครับการเล่นเทคนิคจริงๆจริงๆมันเป็นการเขาเรียก trend following ก็คือการเล่นตามรอบซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างของอย่างกลุ่มผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่เล่นเนี่ยเรามีทั้งสไตล์ของ VI
ค่ะ
แล้วก็สไตล์ของ technical นะครับซึ่งสองแนวนี้พูดง่ายๆว่าคิดตรงข้ามกัน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วจะเลือกแนวที่นิสัยนักลงทุนชอบมากกว่าชอบสไตล์ไหนใช่ไหมคะ
ใช่คือมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าครับอย่างเทคนิคเนี่ยมันต้องซื้อแพงเสมอซื้อแบบ
อืม ซื้อแพงแล้วก็
อย่างถามว่า1,100ถ้าสมมติว่าเป็นจุดที่คนขายเยอะแล้วมันเบรกขึ้นมาแบบมี volume จริงๆเนี่ย เทคนิคต้องซื้อตาม ประเด็นคือคุณกล้าหรือเปล่าไง
เพราะมันสูงแล้วราคามันสูงแล้ว
เพราะมันสูง <laughs> ใช่ใช่นั่นคือประเด็นที่ถามคนในตลาดพอเล่นเทคนิคแล้วแบบเอ๊ะ
ค่ะ อ๋อ มันเหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่แต่ถ้าคนที่เข้าใจเนี่ยเขาจะเข้าใจว่ามันเป็น
ค่ะ
logic ของมันเหมือนสถิติกับคณิตศาสตร์
ค่ะ
และความน่าจะเป็นเข้ามาบวกกันนะครับ
อืม
พอมันเล่นตามรอบเราก็ตามไป
อืมค่ะก็ตอนนี้เองก็ต้องให้คุณภวิทย์มาเล่าให้ฟังว่าในช่วงจังหวะเบรกไปเกือบ
ครับ
1,100 จุดนะคะ
ครับ
จุดนี้ก็ช่างยั้งกันนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ผมว่าถ้าใครยังไม่เข้านี่ผมว่ารอดูดีกว่า
รอดูกัน
รอดูทิศทางที่ชัดเจนเพราะถ้าฟันโฟเข้าจริงนี่ คุณตามเดี๋ยวค่อยตามก็ได้
สักเมื่อไหร่จะรู้ได้ว่าฟันฟลอเข้ามาจริงๆค่ะ
ก็จริงๆอย่างวันศุกร์ที่แล้วมันเข้ามาเท่าไหร่ 4,000 ล้านใช่ไหมแต่ตั้งแต่ต้นอาทิตย์นี้ยังนิดเดียวอยู่เลยยังเล็กๆๆคือ
ค่ะ เล็กๆน้อยๆระหว่างวัน
ต้องสัก 3,000 4,000 ล้านติดต่อกันสัก3วันเนี่ยผมว่า
อ๋อก็นั่นคือใช่
น่าตามแล้ว
น่าตามนะก็รอพรุ่งนี้อีกวันนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าฟันฟลอจะตบให้ไหมวันศุกร์เนี้ย
<laughs> ครับ <laughs>
<laughs> เพราะว่าในช่วงระหว่าง แต่ต้นสัปดาห์จนถึงตอนนี้เองก็ค่อยๆขยับคือขยับให้ไม่ให้รู้ว่าไปยังไงไง
ครับครับ
แต่ทางเทคนิคคือมันไป
ครับ
ได้ค่ะตอนแรกจะถามหุ้นของทางด้านคุณภวิทย์แนว VI นะคะต้องเลือกหุ้นช่วงฟันฟลอมาต้องเลือกหุ้นกลุ่มไหนยังไงคะ
จริงๆถ้าฟันโฟมานะครับถ้าสรุปว่าฝรั่งเข้าเนี่ยติดต่อกันสัก3วันคุณเตรียมเข้าพวกบลูชิพ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นหลักๆเลยอย่างหุ้นพลังงานหุ้นปตท. หุ้
ค่ะ
นตัวหลักเลยครับ
แบงก์พลังงาน
แบงก์พลังงานครับ
ค่ะ
เพราะว่าฝรั่งเข้ามาส่วนใหญ่เขาไม่สนตัวเล็กๆเขาเข้ามาเขาก็เล่นตัวใหญ่เลย
อ๋อค่ะ
จริงๆถามว่าคนที่เล่นตัวเล็กก็คือเจ้ามือไทยใช่ไหม
<laughs> ค่ะค่ะ
ครับ
เอ๊ะเมื่อสักครู่ที่คุณเมฆให้แนะนำหุ้น KTB นี้หุ้นตัวใหญ่หรือตัวเล็กคะ
KTB ผมว่าหุ้นกลางๆนะครับ แต่
อ๋อ
ไม่แน่ใจฝรั่งเล่นเยอะไหม KTB
เป็นกองทุนใช่ไหมคะ
ไม่ ค่อยน่าเท่าไหร่ครับ
อืม
KTB จริงๆจริงถามว่าได้ประโยชน์ไหมหุ้นรัฐถูกไหมครับเป็นแบงก์รัฐบาลว่าช่วงนี้ก็
ค่ะค่ะ อืมอืม
ดีกว่าคือได้ประโยชน์ในขาขึ้นจริงๆเนี่ยเอาถ้าเอาภาพใหญ่เลยนะครับผมมองว่าแบงก์รัฐบาล
ค่ะ
ได้เปรียบ
อืม
เพราะอย่างที่กฎที่ออกให้
ค่ะค่ะ
เอาเงินเข้ากองทุนเนี่ยตัวรัฐบาลนี่
อ๋อกรุงไทยเขาโดนด้วย
โดยด้วยครับ
โดนด้วยโดยปกติค่ะยกเว้นออมสินกับพวกแบงค์ที่ถือ
อ๋อ
100%
ถ้างั้นก็เฉยๆ เพราะผมมองว่าอย่างหุ้นอย่าง
ใช่ แหม ตัวแบงก์กรุงเทพก็ไปแล้วนะ156 บาท SCB นะคะเดี๋ยวกลุ่มแบงค์นะคะคุณผู้ฟัง SCB ก็บวกขึ้นมา3บาทโอ้ยบวกเยอะเลยนะคะแล้วมาดูK-Bank นะคะ ก็โอ้โหก็บวกมา50สตางค์ K-Bank บวกมาปึ้งละ
ครับ
มายืนรอเขาคนอื่นก่อนคนอื่นละ ก็ <laughs> มีแบงก์เทพจะตามแล้วก็ SCB นะคะ
ครับครับ
ค่ะก็รอฟันโฟล 3,000 4,000 สัก 2-3 ครั้งอีก
ถ้าติดกันเข้าได้พวกนี้เข้าได้
ค่ะค่ะนั่นก็ในแนวคุณภาวิทย์นะคะถ้ามีอะไรก็พาเรื่องราวเหล่านี้มาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกวันพฤหัสนะคะ
ครับ <laughs> ได้ครับได้
ค่ะถ้ามีโอกาสเห็นวันนี้เตรียมเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรมาฝากแต่ไม่ทันแล้วล่ะ
ครับ
ว่าเราจะเปิดให้ดูว่าตรงไหนยังไงอะไรตรงนี้เมื่อสักครู่ที่คุณภาวิทย์ได้พูดถึงนะคะ
อ๋อได้
ต้องเป็นสัปดาห์หน้าตามกับคุณภาวิทย์ต่อถึงแนวทางการลงทุนทั้งในเรื่องราวของพื้นฐานและเรื่องราวของเทคนิคนะคะ
เรื่อง ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะมีความน่าสนใจในรายการของเราอยู่ตอนนี้เองตลาดทางด้านฟิวเจอร์ก็ยังไม่ปิดตลาดนะคะหลายครั้งหลายคราวนะคะก็ลองพิจารณากันดูนะคะแต่ฟิวเจอร์นี่ก็เหนื่อยกันมากเหลือเกินขึ้นแรงก็ลงแรงนะคะในแต่ละวันค่ะค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าติดตามเรื่องราวของการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ